พร้อมด้วย
สวัสดีครับสวัสดี
นางเอกปิ่นมุกครับ พี่น้องระหว่างเป็นวิรเสน
พี่วีระเสน หวานทุกวันเลยนะ
ได้อยู่ใกล้ สวยจริงเจ้าเอ๋ย หาได้ไหน เลยสวยเท่า ไม่เอา มา อยากอยู่แนบชิด
จริงเหรอ
ยามพิษมองเธอเดินผ่าน หยุดก่อนรอก่อนนงคานพี่ต้องการศึกษา ว่าวอน
อย่า เลยน้อง น้องขอลาไกล อย่ามาเหนียวรั้งใจ รั้งใจปล่อยให้ น้องจร เมื่อชายเจ้าชู้ เลียรู้ต้องรักกันล้น เจนจัดเปลี่ยนผัดตะโครนกลัวไม่แน่นอนเดี๋ยวจรจากไกล น้องกลัวคารม คารมดังคมมีดเฉือน
ใช่พี่บิดเบือน อย่าล้างเรือนแรมไกล รักพี่ ไม่มี ที่ไหน เว้นไว้แต่แก้วตา
เล่ลิ้นลงกินตายน้ำคำพูดชายหวานได้ต่อหน้า
หากใจพี่เป็นฟ้าแฝงแต่งกว่า พี่จะพาให้เธอทันท
กล้าเหรอี คือปากก็บอกว่ารัก กลัวจะรักแต่คำเพล
ไม่หลอกให้ชอบช้ำ
กลัวช้ำเพราะมือพี่
ไม่ช้ำเพราะมือพี
ลำนี้ละมือใครเนี่ย
่ ไหนตรงไหนที่น้องช้ำ
อุ๊ยมันช้ำในดวงจิต
นะพี่จะคลายพิษ
อย่าคิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงต้อง
ไม่ป้องก็ช้ำใจ
โทอย่าแสงอ่อนราวร้อนอาวรณ์เป็นใหญ่
อย่ามาคว้า อย่ามาควายไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ยอดชู คู่ชีวาพี่ขอสัญญาไม่หา ไม่เอ่
สัญญานะ
ย
ลูกหนึ่งคนแล้วเนี่ยยังหวานอยู่เลยนะ
ทำไม ก็มีเมียแค่คนเดียวนวลจันทร์สุดที่รักของพี่วีระเสนคนนี้
ต้องมีคนเดียวนะ
ขอกราบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับมาริกาพิทักษ์รัตนวันโน
สัญญานะ
สำหรับวันพรุ่งนี้มีพรเทพพรทวีนะครับ นะครับวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเช้าตักบาตรเทโวนะครับเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เราเป็นเชิญทุกคนนะครับ ขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับมาริกาพิทักษ์รัตนวันโนนะครับ อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้พบกับลิเกพรเทพพรทวีครับวันที่สิบเอ็ดตอนเช้ามีตักบาตรเทโวครับ
พี่มาเจอคนสวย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 จริงเจ้าเอ๋ย
จริงเหรอ สวยหมดแล้วนะเนี่ย
หาได้ไหนเลยสวยเท่าแม่เยาวมาน
พอแล้ว
อยากอยู่แนบชิด ยามพิษมองเพลินเดินผ่านหยุดก่อนรอก่อนนงครานพี่ต้องการศึกษาว่าวอ
อย่าเลยน้อง น้องขอลาไกล อย่ามาเหนียวลังใจ รั้งใจปล่อยให้น้องจร เบื่อชายเจ้าชู้ เรียนรู้ต้องรักกันล้นเจนจัดเปลี่ยนหัตถรอนกลัวไม่แน่นอนเดี๋ยวจะมาจากไกล น้องกลัวคารม คารมคมมีเฉือน
ใช่พี่บิดเบือน อย่าร้างเรือนแรมไกล รักพี่ไม่มีที่ไหน เว้นไว้แต่แก้วตา
เล่ลิ้นลงกินตาย น้ำคำพูดชายหวานได้ต่อหน้า
หากใครที่เป็นป้าแฟนแฟนตา พี่จะพาให้เธอทันที พาเลย
หรือปากก็บอกว่ารัก กลัวจะรักแต่คำคำ
ไม่รอให้ชอบช้ำ
กลัวช้ำเพราะมือพี่
ไม่ช้ำเพราะมือพี่
แล้วนี่ละมือใคร
จะไหนตรงไหนที่น้องช้ำ
อุ๊ยมันช้ำในดวงจิต
มาที่จะคลายพิษ
อย่าคิดเข้ามาต้อง
เหตุใดน้องจึงปอง
ไม่ป้องกระช้ำใจ
โทอย่าแสงงอนรามรอนอาวรไม่ใหญ่
อย่ามาควายอย่ามาควายไปไหนก็ไป
ไม่ไปแล้วแก้วตา ยอดชู คู่ชีวา ที่ขอสัญญา ไม่หา ไม่เอ่
วันนี้ต้องขอกราบคุณพระเดชคุณเจ้าอาวาสนะครับพระบาริกาพิทักษ์รัตนวันโน
ย
นะครับท่านเมตตาติดต่อเพื่อการแสดงการแสดงที่นี่
พี่วีรเสน
ขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
โอ๊ย โอ๊ย สงสารฉันบ้างเถอะพี่
อ้าวทำไมเราก็ พี่มีเมียคนเดียวพี่ก็ต้องรักเมียหลงเมีย
เราไม่ใช่อายุน้อยๆแล้วนะ
โธ่นวลจันทร์จ๋า
ไปรับรางวัลก่อน
เราก็ต้องเติมพลังให้คู่รักของเราแบบนี้แหละเพราะว่าวันๆผัวเอาแต่ทำงานทำการนานๆที จะหยุดพักราชการสักทีถึงจะได้มาเจอกับเมีย นี่ก็เดี๋ยวพี่ก็ต้อง ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านอีกแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัล จากครอบครัวบ้านคนรักนีโน่นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้กับผู้นำทีมงานนะครับ พระเอกดีโน่สุดที่รักครับ
ขอบพระคุณนะครับ
พี่วีรเสน ถึงแม้ว่าตอนนี้เราเนี่ยจะมีลูกด้วยกันอยู่หนึ่งคนแต่ว่าความรักของพี่ที่มีให้ดู
จ๋า
ให้กับฉันเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย
นวลจันทร์จ๋า ลูกของเราเนี่ยมันถือว่ามีบุญเนาะที่ได้เกิดมา ในครอบครัวที่อบอุ่น
แต่ว่าตอนนี้ลูกของเรายังไม่มีชื่อเลยนะจ๊ะ
นี่แหละพี่ตั้งใจว่าพี่จะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านสิริชัยให้ท่านนะประทานชื่อให้ไอ้ตัวน้อยของเรางั้น
แต่พี่และฉันจะรออยู่ที่บ้านพี่พาลูกไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านนะจ๊ะ
บอกเมียรัก พี่ไปก่อน
อย่าอ้อนพ่อนะลูก
พี่ไป ก่อนนะนวลจันทร์ จะไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน ให้ได้ช้า
ฉันจะทำก เอาเลยรอรีบกลับมานะจ๊ะ
ขึ้นเฝ้าตามหน้าที่
เมียนะดูแลตัวเอง
ราเมรักนวลจันทร์ครับดูซิวเสมนั้น มีความรักนวลจันทร์ขนาดไหน
ตัวน้อยของพ่อ